ครับวันนี้เราจะมาสาธิตเป็นงานที่เจ็ดนะครับ การเดินสายไฟฟ้า เดินท่อร้อยสายในรางไวเวย์สำหรับวงจรสวิตช์ หนึ่งทางสวิตช์สองทางพร้อมเต้ารับครับ ต่อไปเป็นการอธิบายเครื่องมือนะครับผม อย่างแรกนะครับ คีมย้ำสายนะครับ ลักษณะการใช้งานนะครับ ไว้ย้ำสาย ไว้ย้ำกับหางปลา ต่อไปครับเป็นมัลติมิเตอร์นะครับ ลักษณะการใช้งานคือไว้วัดโวลต์วัดโอห์มนะครับ ต่อไปนะครับปากเต้านะครับ ลักษณะการใช้งานคือ ไว้ตีเส้นใน แบบงานต่างๆนะครับ ต่อไปเป็นคัตเตอร์นะครับ ไว้ลักษณะการใช้งานคือ ไว้ปอกสายไฟฟ้านะครับ ต่อไปนะครับดินสอนะครับ ลักษณะการใช้งานคือไว้ขีด หรือ mark จุดนะครับ ต่อไปครับเทปพันสายนะครับ ลักษณะการใช้งานนะครับ ไว้พันฉนวนทองแดงนะครับ ต่อไปนะครับตลับเมตรนะครับ ลักษณะการใช้งานนะครับ เอาไว้วัดความยาวของชิ้นงานนะครับ ไปนะครับระดับน้ำนะครับ ลักษณะการใช้งานก็ เอาไว้ ไว้วัดความเที่ยงตรงของอุปกรณ์นะครับ ว่าอยู่ในแนวนอนแนวตั้งตรงหรือเปล่าครับ ต่อไปนะครับ เหล็กนำศูนย์นะครับ ใช้ ตอกนำ ให้เป็นรูนะครับ เพื่อขันสกรูเข้าไปนะครับ ต่อไปนะครับ ไขควงวัดไฟนะครับ ลักษณะการใช้งานคือ วัดสายลายหรือวัดตามจุดที่มีไฟนะครับ ต่อไปครับ ไขควงแฉกนะครับ ไว้สำหรับขันสกรูเข้าไปครับผม ไปนะครับคีมช่างนะครับ ลักษณะการใช้งานคือเอาไว้จับสายหรือ จ้ำสาย นะครับ หรือตัดสายกัน ต่อไปครับเป็นคีมตัดนะครับ ไว้สำหรับลักษณะการใช้งานคือไว้ตัดสายไฟฟ้านะครับ ต่อไปครับ ค้อนนะครับ ไว้สำหรับตีกิ๊บหรือ ตีเหล็ก แท่งนำศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับ ใบเลื่อยนะครับ ลักษณะการใช้งานคือ ไว้ตัดชิ้นงานนะครับ ต่อไปนะครับ ตะไบเหล็กนะครับ ลักษณะการใช้งานก็คือ ไว้ตะไบลบคม ของชิ้นงานนะครับ ไปครับเหล็กฉากนะครับ ลักษณะการใช้งานคือไว้วัดองศา ของมุมทะแยงและมุม เก้าสิบ ครับ ครับต่อไปนะครับเป็น tube cutter นะครับ ลักษณะการใช้งานคือใช้ในการตัดท่อ อี เอ็ม ที นะครับผม
ในส่วนต่อไปนะคะจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะ ค่ะอันแรกนะคะก็จะเป็นบล็อกลอยนะคะ ลักษณะการใช้งานนะคะ ใช้สำหรับรองรับใส่สวิตช์หรือเต้ารับนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นตู้คอน sumer นะคะ ลักษณะการใช้งานนะคะ ใช้สำหรับรวบรวมอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในอาคารนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสวิตช์ทางเดียวนะคะ ใช้สำหรับควบคุมหลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสกรูนะคะ ลักษณะการใช้งานนะคะ ใช้สำหรับเป็นตัวยึดกับอุปกรณ์นะคะ ค่ะ ต่อไปอันนี้จะเป็น clamp จับท่อนะคะ ลักษณะการใช้งานนะคะ ใช้สำหรับเป็นตัวยึดจับของท่อโลหะบางขนาดหนึ่งทับสองนะคะ เป็น coupling นะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่า connector นะคะ ใช้สำหรับเป็นตัวยึดระหว่างท่อโลหะบางกับรางหลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะ ค่ะ ต่อไปอันนี้จะเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะ ลักษณะการใช้งานนะคะ จะช่วยให้แสงสว่างนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นท่อโลหะอ่อนนะคะ ท่อ อี เอ็ม ที ขนาดหนึ่งทับสองนะคะ ใช้สำหรับร้อยสายไฟฟ้าในอาคารนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นราง พี วี ซี ขนาด สามสิบคูณสิบ มิลลิเมตร การใช้งานนะคะ ใช้สำหรับเก็บสายไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะ อ่านนะคะ ใช้ลักษณะการใช้งานนะคะ ใช้สำหรับรีดสายไฟฟ้านะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสายไฟฟ้า ที เอช ดับเบิลยู ขนาด หนึ่งจุดห้า นะคะ ใช้สำหรับต่อวงจรไปนะคะ เป็นสายไฟฟ้า ที เอช ดับเบิลยู ขนาด สองจุดห้า สีเขียวแกมเหลืองนะคะ ลักษณะการใช้งานนะคะ ใช้ต่อกับแท่งกาวนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแท่งกาวนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นหลอดอินแคนนะคะ ลักษณะการใช้งานนะคะ ให้ความสว่างนะคะ ค่ะ ต่อไปอันนี้จะเป็นสวิตช์สองทางนะคะ ลักษณะการใช้งานนะคะ ใช้สำหรับควบคุมหลอดอินแคนนะคะ ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ จะเป็นเต้ารับนะคะ ลักษณะการใช้งานนะคะ ใช้เป็นการต่อพ่วงอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็น connector นะครับ สำหรับสวมใส่ท่อด้านนี้แล้วก็เข้ากับอุปกรณ์ด้านนี้นะครับ ลักษณะการใช้งานคือให้ท่อกับอุปกรณ์ยึดติดอยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นประกับหรือคับ ซี หรือชาวบ้านเขาเรียกกันว่าตัวโอมนะครับ ใช้สำหรับยึดท่อนะครับกับบอร์ดนะครับมีขนาด สามทับสี่ นะครับ ครับ จะเป็นท่อ อี เอ็ม ที ขนาด สามทับสี่ นะครับ ลักษณะการใช้งานนะครับ คือใช้เก็บร้อยสายไฟฟ้านะครับ ให้ดูเรียบร้อยนะครับ
ก่อนที่จะทำใบงานที่เจ็ดนะคะ เราต้องดูแบบงานควบคุม แล้วก็แบบงานติดตั้งก่อนที่จะทำใบงานนะคะ ใช้ตลับเมตรวัดความสูงของบอร์ดจากด้านบนลงด้านล่าง แล้วหารสอง หลังจากนั้นเราจะวัดขึ้นมาครึ่งหนึ่งของบอร์ดแล้วทำการขีดเส้น ใช้ตลับเมตรวัดความกว้างของบอร์ดแล้วทำการหารสอง ใช้ตลับเมตรวัดความกว้างครึ่งหนึ่งของบอร์ดเพื่อทำการขีดเส้น
สุดยอดเลย โอเคพร้อม
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะติดตั้งตู้คอน sumer ให้อยู่กึ่งกลางของบอร์ด โดยใช้ระดับน้ำให้น้ำในปรอทอยู่กึ่งกลางของปรอทนะคะ
มาอีกจุดมาอีกจุด
เราจะใช้เหล็กน้ำศูนย์ต่อเข้ากับบอร์ดเพื่อทำการติดตั้งตู้คอน sumer ต่อไปนะคะ เราจะใช้ตลับเมตรวัดจาก ตู้คอน sumer มาทางด้านซ้ายให้ได้ขนาด สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้ววัดลงมาด้านล่างอีก ห้าสิบ เซนติเมตร กำหนดให้เป็นจุดที่สองค่ะ ใช้ตลับเมตรวัดจากใต้ตู้ด้านซ้ายลงมา สามสิบสี่ เซนติเมตร เพื่อจะติดแท่งกาวนะคะ ตลับเมตรวัดจากใต้ตู้ลงมาให้ได้ สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เพื่อจะทำการติดบล็อกสวิตช์สองทางนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการวัดจากช่องใต้ตู้ สามทับสี่ นะคะ ให้ได้ความยาว สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ และเราจะวัดต่อไปทางด้านขวาอีก สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เราจะกำหนดจุดนี้ให้เป็นจุดที่ห้า เพื่อทำการติดเต้ารับแบบมีกาวนะคะ ไปนะคะ เราจะใช้ตลับเมตรวัดจากข้างตู้ด้านขวานะคะ ไปทางด้านขวา สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ และเราจะวัดจากจุด สี่สิบ เซนติเมตรขึ้นไปอีก สามสิบสี่ เซนติเมตรนะคะ เราจะกำหนดจุดนี้ให้เป็นจุดที่หกนะคะ เพื่อทำการติดหลอด อินแคเรสเซนต์นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้ตลับเมตรวัดกึ่งกลางของตู้คอน sumer ขึ้นไปด้านบน สามสิบ เซนติเมตรนะคะ และเราจะกำหนดจุดนี้ให้เป็นจุดที่เจ็ดนะคะ เพื่อทำการติดหลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะ ต่อไปเราจะใช้ปักเต้าตีเส้นในจุดที่เรากำหนดเอาไว้ในแต่ละจุดนะคะ จากนั้นเราจะใช้เหล็กน้ำศูนย์ตอกนำร่องเพื่อขันสกรูไปนะคะ เราจะทำการยึดอุปกรณ์ในแต่ละจุดที่เราได้กำหนดเอาไว้นะคะ เราจะใช้สกรูขันไปนะคะ และเราจะดูระดับน้ำจากปรอทให้อยู่กึ่งกลางของปรอทนะคะ เพื่อให้ได้ความตรงของอุปกรณ์นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้ตลับเมตรวัดความยาวของรางไวเวย์นะคะ ให้ได้ความยาว สี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ และเราจะวัดต่อจาก สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ไปอีก สามสิบสอง เซนติเมตรนะคะ เพื่อที่จะทำการตัดทำมุมของ สี่สิบห้า องศาต่อเข้ากับ หลอด incandescent นะคะ เราจะทำการตัดรางไวเวย์นะคะ และทำมุม สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วไปยึดติดกับบอร์ดต่อวงจรหลอด incandescent นะคะ ต่อไปเราจะติดรางไวเวย์ของหลอด incandescent นะคะ โดยใช้ระดับน้ำให้น้ำอยู่กึ่งกลางของประหลอด และใช้สกรูขันเข้าไปนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการวัดรางไวเวย์นะคะ เพื่อที่จะตัดแล้วไปยึดติดกับบอร์ดนะคะ เราจะทำการตัดรางไวเวย์ให้ได้ขนาด สี่สิบห้า องศานะคะ เพื่อที่จะทำมุมเข้ากับรางนะคะ เราจะยึดรางเข้ากับบอร์ดโดยเราจะใช้ระดับน้ำนะคะ เป็นตัววัดนะคะ โดยให้น้ำอยู่กึ่งกลางของประหลอดนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะทำการดัดท่อคอม้านะคะ โดยให้ bender นะคะ ห่างจากปลายท่อ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เหยียบขึ้นมาให้ห่างจากพื้น สอง เซนติเมตรนะคะ และหลังจากนั้นเราจะทำการคว่ำท่อลงนะคะ และใช้นิ้วสอดเข้ากึ่งกลางของ ช่วงโค้งนะคะ และเราก็จะเหยียบขึ้นมาให้ห่างจากพื้นอีก สอง เซนติเมตรนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้ตลับเมตรวัดจากปลายท่อที่ดัดท่อคอม้าแล้ว ให้ยาวลงมา สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ และเราจะวัดจากจุด สี่สิบ เซนติเมตรวัดเข้ามาอีก หก นิ้วนะคะ เพื่อที่เราจะทำการดัดท่อ เก้าสิบ องศานะคะ
ให้จุดที่สองตรงกับลูกศรของ bender นะครับ เมื่อ ลูกเอ่อจุดที่สองตรงกับลูกศรของ bender แล้วเราก็จะทำการ ตัดท่อ เก้าสิบ องศา เราจะใช้เท้าเหยียบที่เหยียบของ bender ขึ้นมา ให้ได้ เก้าสิบ องศาครับ
หลังจากดัดท่อ เก้าสิบ ได้นะคะ เราจะวัดจากช่วงโค้งของ เก้าสิบ นะคะ ให้ได้ความยาว สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วเราทำการขีดเส้นนะคะ ค่ะ และเราก็จะใช้ tube cutter นะคะ ตัดท่อนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้ connector ขนาด สามทับสี่ นะคะ สวมเข้าที่ปลายท่อ อี เอ็ม ที ขนาด สามทับสี่ นะคะ เพื่อที่จะทำการยึด ตู้คอน sumer กับ กล่อง Handy Box นะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำสายไฟฟ้านะคะร้อยเข้ากับท่อ อี เอ็ม ที ขนาด สามทับสี่ นะคะ เพื่อทำการต่อวงจร เต้ารับแบบมีกาวนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้ตลับเมตรนะคะ วัดความยาวของท่ออ่อน อี เอ็ม ที ขนาด หนึ่งทับสอง นะคะ ให้ได้ความยาว สามสิบ เซนติเมตร แล้วทำการ ตัดท่อนะคะ
สวม connector เข้าที่ปลายท่ออ่อนเพื่อทำการยึดระหว่างตู้คอน sumer กับรางหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำท่ออ่อนนะครับ ไปสวมกับรางหลอดฟลูออเรสเซนต์และตู้คอน sumer นะครับ ต่อไปจะใช้ clamp จับท่อยึดท่อเข้ากับบอร์ดนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ จะใช้สาย ที เอช ดับเบิลยู ขนาด หนึ่งจุดห้า ครับ เข้าไปในท่ออ่อนเพื่อทำการ ต่อวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ อันนี้จะเป็นการต่อวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ
สี่สิบ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะวัดท่อ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็วัดออกไปอีก หนึ่ง เซนติเมตร เพื่อทำการ บากท่อนะครับ ให้ได้ สี่สิบห้า องศา และ และทำการตัดท่อนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะนำรางมายึดติดกับบอร์ดนะครับ โดยใช้ระดับน้ำ ให้น้ำในประหลอดอยู่ตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นนำสกรูมาขันเข้าบอร์ดนะครับ แล้วก็ ร้อยสาย ที เอช ดับเบิลยู ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ เข้าไปในราง ไวเว นะครับ
หลังจากร้อยสายไฟฟ้าเข้ากับรางแล้วนะคะ เราจะทำการต่อวงจรสวิตช์ทางเดียวนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการจ้ำสายไฟเข้ากับสวิตช์สองทาง ตัวที่หนึ่งและตัวที่สองนะครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะทำการยึดอุปกรณ์เข้ากับบล็อกสวิตช์สองทางนะคะ เป็นการต่อวงจรหลอดอินแคนเดสเซนต์นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นการต่อวงจรตู้คอน sumer นะคะ
ครับต่อไปจะเป็นการทดสอบวงจรใบงานที่เจ็ดนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราจะ ยก circuit breaker ขึ้นนะครับ เมื่อยกเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการทดสอบสวิตช์ทางเดียวก่อนนะครับ เราจะกดเปิดสวิตช์หนึ่งทางนะครับ ไฟหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็จะติดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปิดสวิตช์หนึ่งทางนะครับ ไฟหลอดฟลูออเรสเซนต์จะดับนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบสวิตช์สองทางนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ที่หนึ่งนะครับ หลอดอินแคนก็จะติดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปิดสวิตช์ที่สองนะครับ หลอดอินแคนก็จะดับ แต่ถ้าเกิดเราเปิด สวิตช์ที่สองนะครับ หลอดอินแคนก็จะติดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปิดสวิตช์ที่หนึ่งนะครับ หลอดอินแคนก็จะดับนะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบเต้ารับนะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบเต้ารับนะครับ อันนี้ไฟมา สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ครับ สำหรับใบงานที่เจ็ดนะครับ การเดินสายไฟฟ้า ในท่อร้อยสายและรางไวเวย์สำหรับวงจรสวิตช์ หนึ่งทางสวิตช์สองทาง พร้อมเต้ารับก็ขอจบการสาธิตไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ